ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เราได้สูญเสียคุณแม่ สีนวลมัสมี ซึ่งเป็นที่รักยิ่งในครอบครัวของเราไป ทุกคนมีความรู้สึกเสียใจอย่างยิ่ง กับการจากไปของท่าน สมัยที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ คุณแม่ตั้งใจว่าคุณแม่จะบริจาคร่างกาย ให้กับนักศึกษาโรงพยาบาลศรีนครินทร์ เพื่อได้เรียนรู้ลูกๆและญาติสานความต้องการของคุณแม่ ให้คุณแม่ได้เป็นอาจารย์ใหญ่ดั่งใจหมาย และแล้ววันนี้ก็มาถึง วันแห่งความภาคภูมิใจของคุณแม่และครอบครัวเรา วันจันทร์ที่ สี่ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น
อันไรวิญญาณของเราขึ้นฮอดแค่นี้ผู้ใดก็ส่งฮอดแค่นี้คันส่งสูงก็ส่งฮอดแค่นี้ไปเรียบร้อยได้เอา
อ้าว
เออเอาถอดถอดเออเอาดึง
ลูกๆญาติๆกราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่มาช่วยกันส่งร่างคุณแม่ไปเป็นอาจารย์ใหญ่ ด้วยความดีของคุณแม่ ด้วยความตั้งใจที่จะบริจาคร่างกาย จะเป็นบุญกุศลหนุนนำให้คุณแม่ไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวงสวรรค์ต่อไป
ส่งหลวงพ่อที่วัดบ้านเด้อเออรถที่ไปส่งหลวง
ลูกๆ ญาติๆทุกคนรักคุณแม่มาก คุณแม่จะอยู่ในความทรงจำของลูกๆตลอดไป